นี่ครับเขาเรียกแผ่นสังกะสีแผ่นเรียบนะครับ เราเอามากันน้ำลง อันนี้หน้ากว้างจะอยู่ประมาณเก้าสิบเซนนะครับเดี๋ยว ดึงดูให้ครับ นี่ครับ ลองวัดดูครับ เก้าสิบเอ็ดเซน เดี๋ยวเราแบ่งครึ่งนะครับที่สี่สิบห้า ล็อกล็อกตลับเมตรนะครับ นะครับเราก็จะ ทำสัญลักษณ์ไว้ สี่สิบห้า กรีดด้วยครับ อันนี้เราต้องวัดหัววัดท้ายเลยนะวัดสองส่วนนะ นะครับ กรีดไว้สี่สิบห้าเซนกรีดไว้เลยครับ ครับ อันนี้เวลาตัด ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ มีดคัตเตอร์กรีด ครับเราก็เอา เอามาทาบครับ นะครับนี่เราทาบเรียบร้อย ทาบตรงที่เรา mark ไว้นะครับนี่เรา mark ไว้สี่สิบห้าเซน ตรงท้าย ตรงหัวได้ครับ ตรงท้ายได้ แนะนำนะครับเหยียบให้แน่น เหยียบให้แน่นนะครับนี่ ใช้มีดคัตเตอร์เท่านั้นนะครับ หลักๆเราจะออกมาสวย ลากครับย้ำให้สองทีนะครับ เน้นย้ำอย่างน้อยๆสองทีนะครับ มาเรื่อยๆครับ กรีดกรีดย้ำๆไปเลย กรีดยาวๆไปเลย หลังจากกรีดเสร็จนะครับ หลังจากกรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรา คว่ำกลับเลยครับ คว่ำกลับแล้วทีนี้ ทีนี้ก็นี่เลยครับ พับขึ้นมา พับขึ้นมาเลย เนี่ยพอพับพอพับขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับเราก็ หยิบเนี่ย ขาดเรียบร้อยครับ นี่ครับเป็นสองส่วน นี่ครับพอขาดไปสองส่วนแล้วเนี่ยครับตามที่เรา กรีดเลยครับ ทีนี้เราก็จะประหยัดแผ่นได้นะครับเดี๋ยวเราไปคุมหลังคากันครับกันน้ำลง ครับหลังจากที่เรายิงแล้วนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ เราจะมาล็อกไว้กับรางน้ำฝนของเรานะครับ แล้วก็เอาลงน้ำฝนบ้านเพื่อนบ้าน แต่ต้องคุยกันก่อนนะครับ เพื่อกันน้ำจากหลังคาเพื่อนบ้านครับเนี่ยวิ่งมา แล้วน้ำจะซึมเข้ากำแพง แล้วไปรั่วอยู่ในนะครับอันนี้ครับก็ทำเสร็จแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เป็นวิธีประหยัดงบที่สุดนะครับและแก้ไขได้ดีครับ คลิปนี้ก็ขอจบขอลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเดียวเพื่อนบ้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ